ดูดวงรายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ทางด้านการงาน ช่วงนี้งานของคุณจะค่อนข้างเยอะ มีแต่ความรับผิดชอบถาโถมเข้ามามากมาย รวมไปถึงอาจโดนผู้ใหญ่กดดัน หรือตั้งคำถามกับงานของคุณมากขึ้นกว่าเดิม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เข้าไปช่วยงานใหญ่ หรือมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา ซึ่งนี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีเครดิตที่ดีกลับมาได้ ทางด้านการเงินในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะใช้เงินไปกับความสุข หรือความสบายของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม มีค่าใช้จ่ายเยอะโดยไม่ทันตั้งตัว โดยที่คุณจะกลับมาคิดได้ในช่วงสิ้นเดือน ว่าไม่น่าเสียเงินไปกับหลายอย่างที่ไม่จำเป็นเลย ทางด้านความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนเข้ามาคุยจากทางไกล โดยที่มีคนแนะนำเข้ามาให้ อาจไม่ได้ตรงสเปคจากที่คุณคิดเอาไว้นัก แต่เขาก็มีความจริงใจค่อนข้างสูง ส่วนคนที่มีคู่แล้ว คนรักจะค่อนข้างเข้าใจใส่ใจคุณดี และเขาจะช่วยเป็นที่ปรึกษาในหลายๆเรื่องให้คุณ ทางด้านสุขภาพยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง